สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมเดินเล่นในอัมสเตอร์ดัมนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ท่านผู้ชมเป็นสถานี Rokin ค่ะ ด้านขวามือก็จะมี คาเฟ่ร้านอาหารนะคะ วันนี้เราจะเดินไปถึงตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นจะเป็นดัมนะคะ ซึ่งเป็นจุดใจกลางเมืองของอัมสเตอร์ดัมค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดออกเลยทำให้ทุกอย่างสวยค่ะ ที่จอดรถจักรยานสำหรับคนที่ใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะคะ ผู้คนก็จะนำจักรยานมาจอดไว้ที่นี่ แล้วก็เดินลงไปขึ้นรถไฟใต้ดินที่สถานี Rokin ค่ะ จริงๆแล้วด้านซ้ายมือน่าเดินมากกว่าค่ะ เพราะว่ามี shop มีอะไรให้ชมเยอะแยะเลย แต่ว่าอยากจะพาท่านผู้ชมมาเดินฝั่งนี้มากกว่าค่ะ เพราะว่าขยายทางเดินทางเท้าให้กว้างขึ้น แล้วก็ร้านอาหารสามารถนำโต๊ะเก้าอี้มาวางให้ผู้คนได้นั่งดื่มกินได้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นทางเท้าที่กว้างขวางขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Old Irish Pub ค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าเก๋ๆ Link and Go ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมนะคะ Hotel Rokin เลย บนถนนนี้โรงแรมเยอะนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวเลยค่ะ นักท่องเที่ยวท่านใดมาอัมสเตอร์ดัมจะต้องมาเดินบนถนนนี้ค่ะ เป็นคาเฟ่ เป็นคาเฟ่น่าเข้าไปนั่งไหมคะ มี Coffee to go ด้วยค่ะ เป็นการเดินช่วงสั้นๆนะคะ ไม่ยาวค่ะ เพราะว่า ถนนสั้นมาก ไม่ถึง1กิโลค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกเอ่ย ร้านขายเสื้อผ้า นะคะ มีร้านแมงโก้ด้วย อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ เป็นที่จอดรถจักรยานสำหรับผู้คนที่มาใช้บริการ ระบบขนส่งสาธารณะค่ะ ฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า ฝั่งนู้น มีร้านอาหารซับเวย์เป็นที่รู้จักกันนะคะ ที่บ้านเราก็มี ท่านผู้ชมเห็นป้ายยูนิโคลหรือยังคะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ยูนิโคล มาซื้อสินค้าได้เลยค่ะ ดูน้ำพุเขากันเป็น art ที่สวยมากเลยค่ะ จริงๆเรามาถึงรูปปั้นนี้มันก็มาถึงดัมแล้วนะคะ เห็นตึกที่เขียนว่าคัสซันไหมคะ เป็นร้านขายจิวเวลรี่ค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราที่เป็น เหมือนกับเต็นท์ตรงนั้นก็คือดัมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปถึงตรงนั้นเลยนะคะ ร้านยูนิโคลค่ะ ยังมีคนยืนเข้าคิวที่จะเข้าไปช็อปในร้านนะคะ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์มาดามทูโซค่ะ ท่านผู้ชมตรงนั้นคือดัมค่ะ ซึ่งเป็นจุดใจกลางเมืองของอัมสเตอร์ดัมนะคะ แต่คิดว่าคงจะมีงานอะไรสักอย่าง ถึงได้ทำการปิด ตรงนี้คืออนุสาวรีย์แห่งชาตินะคะ อยู่ตรงข้ามกับดัมเลยค่ะ มีงานนะคะ มีงานประท้วงค่ะ เป็นการเดินช่วงสั้นๆบนถนน Rokin นะคะ จากสถานีรถไฟใต้ดิน Rokin จนมาถึงดัมค่ะ แล้วก็เราก็เดินมาถึงที่อนุสาวรีย์แห่งชาติของอัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะ มีคนอยากจะเข้ากล้องกับเราค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ